สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนิงหนิงรถมือสองค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับหนิงหนิงเพชรยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่นที่อยู่ข้างหน้าของทุกท่านก็จะเป็น Toyota ยาริส 1.2 สปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรถใหม่เหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู เครื่องยนต์ภายในห้องเครื่องแล้วก็ข้างในนะคะอันนี้ก็จะถือเป็นรถเล็กเหมือนกันนะคะ รถเล็กขับง่ายประหยัดน้ำมันดูแลง่ายค่ะ และอะไรก็ยังหาง่ายด้วยเหมือนกัน จะเป็นบอกว่าเป็นรถที่นิยมขับในเมืองก็ต้องยกให้ตัวนี้เลยตัวยาริสสปอร์ต 1.2 ประหยัดตัวนี้ก็คือพิเศษมากๆนะคะ เดี๋ยวดูจนจบนะคะหนิงจะบอกโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ราคาที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย ๆค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นดูจากภายนอกก่อนนะคะ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นไฟ LED มองเห็นง่ายๆเลย นี่ก็จะเป็นไฟ LED ก็จะให้ความสว่าง แบบ สามารถขับกลางคืนได้มีไฟตัดหมอก นี่ค่ะ ดูหลังหน้าดูกระจังหน้านะคะ เป็นสปอร์ต เพิ่มความดุเพิ่มความเท่ค่ะ นี่จะเป็นตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาดูข้างๆกันนะคะ เริ่มจากที่ล้อนะคะ ของเราจะเป็นล้อแม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางที่ตัวนี้จะจดทะเบียนอยู่ที่ปี เป็นรถปี 23 นะคะ จดทะเบียน 22 จะเป็นล้อแม็ก 15 นะคะ 15 เส้นนะก็จะเป็นปี เดี๋ยวพาดูปีก่อนนี่ค่ะ จะเป็นเปลี่ยนยาง เพิ่งเปลี่ยนยางไป 25 โฟกัสไหม15 เดือน 9 19 ค่ะ สัปดาห์ที่ 19 ดูกิฟดูน็อตยังมีความแบบใหม่อยู่นี่ค่ะ ดูโครงสร้างตรงนี้ โอเค ตรงรอยยังคมสวยนะคะ ไม่มีร่องบุบเลยโฟกัสโอเค กระจกเป็นของโตโยต้านะคะ เป็นใหม่จากโรงงานเลย นี่โฟกัสแล้ว ดูตรงแก้มไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ จะเป็นตรงนี้นิดนึง น่าจะเป็นรอย ขูดกับอะไรสักอย่างนิดนึง อันนี้เก็บสีได้เหมือนกัน เดี๋ยวตอนส่งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อหนิงหนิงเพชรยนต์ได้ที่ ID Line หนิงใส่ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วใต้คอมเมนต์แล้ว สามารถทักมาได้เลยก่อนที่จะส่งมือลูกค้าค่ะ หนิงหนิงจะเก็บสีให้ก่อน เก็บสีทำความสะอาด big cleaning ให้ก่อนเลย ดูขั้นตอน เดี๋ยวลายตา ล้อแม็กเหมือนกัน กระจก โตโยต้ามาเหมือนกัน เป็นจากโรงงานเลยโตโยต้า ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED Yaris เป็นรถ5ประตูค่ะ เก็บของได้เยอะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่าง ไอ้ก็สามารถกดได้เลยไม่ต้องใช้อันนี้ มีกล้องถอยนะคะ ดูจากนี้ก่อน โอเค เดี๋ยว ขอใช้2มือนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งโอเคค่ะ ต่อค่ะ เมื่อกี้หนิงหนิงใช้มือหนึ่งถือกล้องก็เลยไม่สะดวก ก็เลยต้อง stop กล้องไว้ก่อน แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างเปิด โอเค ตัวนี้ค่ะในนี้จะเป็นซีลทางมะพร้าวสีขาวนวล ถ้าเป็นสีอื่นก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะคะว่า มีการซ่อมอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นี่ ติดแน่นขยับไม่ได้เลย อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นที่ปั๊มลม อันนี้เป็นน้ำยาปะยางฉุกเฉิน อันนี้ที่ปั๊มลมค่ะ ก็จะมีฉุกเฉินประมาณนี้ ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีเซียนทางมะพร้าว สวยงาม ไม่มีการสึกหรอใดๆเลย เป็นรถปีใหม่ค่ะ ไม่มีชนหนัก น้ำท่วม ไม่มีแน่นอนเลย โอเค ขออนุญาตเก็บเบาะสักครู่หนึ่งนะคะ ด้านหลังก็จะสามารถเก็บของได้เยอะ เพราะว่าสามารถพับเบาะได้ค่ะ อันนี้เอาออกได้นะคะ มันจะมีตะขอตะเกี่ยว เอาออกได้ สามารถเพิ่มปริมาณการเก็บของได้ โอเค เรามาดูตัวน็อตตัวซีลนะคะ เรียบร้อย ไม่มีการหลุด ไม่มีการ ขันน็อตใดๆเนี่ยค่ะ รอย ตรงซีล ตรงนี้ ยังแน่นให้เป็นของไทคิโต้ค่ะ นี่มาจากศูนย์โรงงานเลย โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ใช้มือเดียวปิดได้ผู้หญิงใช้สบายเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะขออนุญาตหนึ่ง โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า ไหนก็จะเป็นสามารถปรับกระจกได้ทั้ง4ที่เลยนะคะหน้า ข้างของคนขับ ข้างคนขับ ห้องผู้โดยสารสามารถปรับได้ตรงนี้เลย ไเราของเรายังเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ จะไม่ใช่พุชสมาร์ท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถ รับโทรศัพท์วางสายเพิ่มเสียงได้เลย โอเคเราถ่ายย้อนแสง นิดนึงก็เลยอาจจะเป็นแบบ คือ มันก็จะเป็นฝ้าๆนิดนึงนะคะตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตรง ไมล์นะคะ ว่าไมล์เท่าไหร่ ไมล์จะอยู่ที่ 78,769 กิโลเมตรนะคะ น้อยมากไม่ถึงแสนเลย อันนี้จะเป็น แล้วก็จะมีจอ จะเป็นทัชสกรีนนะคะสามารถ เสียบสาย USB ได้ เปลี่ยนภาษาดำเนินการต่อโอเคเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันว่ามีแอปอะไรบ้าง นี่ก็จะสามารถต่อเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ฟังเพลง วิทยุสื่อสารไม่ใช่วิทยุสื่อสารขอโทษค่ะวิทยุสามารถ ไม่ต้อง สามารถเปิดได้เลย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นออโต้นะคะเป็นลำโพงออโต้ ก็คือสตาร์ทปุ๊บก็คือเย็นเลยไม่ต้องปรับไม่ต้องรอว่าไม่ต้องคอยมาปรับว่าเปิดแอร์ยัง ก็คือเปิดให้อัตโนมัติเลย เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือยังเป็นคันแบบคันโยกอยู่ ไม่ใช่ปุ่มแบบ รถของปีใหม่ๆ ตัวคอนโซลนะคะจะเป็นพลาสติกตรงนี้เลย เป็นบอร์ด ประมาณนี้ ไฟยังเปิดได้ ใหม่ๆเลยค่ะคันนี้เพราะว่า ปีน้อยมาก22นี่จะเป็นถุงลมนิรภัยตรงนี้ ถุงลมนิรภัยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันต่อ ของเราจะเป็นเบาะหนังนะคะ ได้เย็บสีน้ำเงินสวยทำความสะอาดง่ายค่ะ เบาะยังตึงๆไม่มีคือยังทำความสะอาดแล้วก็ตัวนี้ ยังเป็นรอยหนังยังใหม่ๆอยู่เลย ใช้งานยังไม่เยอะ นี่ค่ะ ใช้ไม่เยอะ หนัง อันนี้คือที่นั่งของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างแล้วก็สามารถพับเบาะได้เพื่อเก็บของ มันจะมีตะขอตัวนี้ สามารถพับเบาะได้ ได้2 step อันนี้ช่องหนึ่งอันนี้อีกช่องหนึ่งไม่ได้ลงมาหมด แต่ทำให้ดูช่องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเจ็บ คือสามารถนั่งพักตรงนู้นได้ไม่จำเป็นต้องแบบพับลงหมด มันก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ห้องเครื่องสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะต่อนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota 1.2 Sport นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เราดูขอบๆกันนะคะ แก้ม ดูน็อต ยังเป็นเดิมๆไม่มีการไขไม่มีร่องรอยการไข นี่ก็อยู่เดิม แบตเตอรี่นะคะก็จะเดิมๆเลย นี่ก็จะเดิมๆ นี่ก็จะอยู่เดิมๆนะคะไม่มีการไขน่องแก้ม นี่ ยังอยู่ที่เดิม ดูขอบๆเนี่ยค่ะขอบๆสามารถจิกได้มีรอยเล็บ มาจากโรงงานค่ะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักแน่นอน ของเพชรยนต์เราจะตรวจ274 จุดก่อนถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะ มาดูตรงนี้ นี่ค่ะ มาร์ค ให้ดูเลย ด้านล่าง โอเค นี่นะคะเราสามารถแล้วเรามาดูโครงสร้างอีกนิดนึงเมื่อกี้ข้ามไป ก็จะเป็นตัวนี้ น็อตประตูหลังนะคะก็ อันนี้เสาบียังเหมือนเดิมค่ะไม่มีร่องรอยการ งัดหรือว่าการไขอะไรทั้งสิ้นเลย เม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆเดี๋ยวเรามาเช็คกัน สักครู่นะคะโอเคเม็ดอาร์คยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีร่องรอยอะไร เดี๋ยวดูด้านหลังด้วย ยังมีที่เดิมเม็ดอาร์ค ที่คีบ robot ยังอยู่ที่เดิม นี่ค่ะเม็ดอาร์คของที่คีบ robot มาจากโรงงาน จะมีสี ค่ะถ้าใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อหนิงหนิงได้เลยที่เบอร์ 0832359264 หรือสามารถนัดหนิงได้มาดูที่ เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะมาดูได้เลยจะได้ลองสัมผัสด้วยลองสตาร์ทเครื่องด้วยเพราะว่าดูคลิปเนี้ยเราไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องเราก็มาดูตัวจริงๆเลยเราจะได้ตัดสินใจถูกหนิงหนิงพร้อมดูแลเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ 419,000 บาทค่ะเลขไมล์ก็จะเป็นที่บอก ที่มีรูปให้เมื่อกี้เลยก็คือ 78,726 กิโลเมตร ก็ถือว่าน้อยมากๆนะคะเป็นปีใหม่ด้วยตัวนี้จะเป็นรถปี 2023 จดทะเบียน ขออภัยค่ะปี 2022 จดทะเบียน 2023 มี กล้องถอยหลังให้เรียบร้อยจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ครบเสร็จสรรพเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยค่ะเบาะหนังทำความสะอาดง่าย ก็จะเป็นตัวนี้เลยส่วนเรทราคาผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 6,661 บาทต่อเดือนอันนี้คือเครดิตดีผ่อน0 บาทเลยนะคะถ้าใครสนใจสามารถทักมาหาหนิงหนิงได้เลยหนิงหนิงพร้อมบริการทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ